สวัสดีครับผมพี่น้อง บ่เสือก็ต้องเสือ
อีหยังบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับผมบ่า มิมพี่น้องมิมมิมมันก็บ่มึง
ตามไปดูครับ
ครับ จะเชื่อได้ไม่เชื่อพี่น้องนะครับผม
ไปครับตอนนี้ยังบ่เห็นครับเห็นแต่บวกคุ้ย
เดี๋ยวจะบวกกล้วยครับขาห่าง
เหม็นพร้อม
เห็นพร้อมพี่น้อง พี่น้องมา
เหม็นบวก
นี่พี่น้องผม
เหม็นบวกคุ้ยคือเหม็นหำ
ครับกล้วยพี่น้องครับผม เอาของมาดูก่อนครับดูก่อนดูก่อน
อื้อหือ
ดูก่อนนะครับผมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
คัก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 
ครับพี่น้องครับผม
คัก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 นี่ อย่าเพิ่งตัดแม่นล่ะ ผมสิลบบ่ทันพ่นสมุนไพรก่อนแหน่
พี่น้อง
พ่นสมุนไพรก่อนซะเห็นว่าลุงก็ได้ บู๊นั่นแหละเตรียมตัวแล้วเด้ เอาพ่นสมุนไพรก่อนใจเย็นใจเย็น นี่ครับเป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่พร้อมครับก่อนจีฟ้าครับมาจากช่องอดีตที่นิสานวันนี้ มาเป็นตากล้องให้ลุงเหมือนเดิมครับ รังนี้ลุงเป็นคนเจอนะครับผมเป็นคนถ่าย
เป็นคนถ่าย หวังว่าคงไม่เจออย่างอื่นนะ
<laughs> อย่างอื่นเข้ามาเจอเลยครับ
พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับพี่น้อง อาทิตย์ที่ผมไปเจอ พี่หล่อพี่น้องยังไม่ทันได้ลงให้เด้อ แต่ว่าตอนเจอพี่น้องบ่ได้ถ่ายครับผมเป็นเรื่องจริงไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
กำลังตัดอยู่ครับผมเป็นคนตัดเองครับ ไปเบื้องไหนครับช่องไอดินทินอีสานครับแล้วก็ช่องสมชายคนร้อยเอ็ดเห็นปะ
โอเคครับ
แหละผมก็ไปกับเพื่อนเลยครับ จวด โอ้ สิเฒ่าฮื้อสิสาว สิเฒ่าฮื้อสิสาวฮื้อสาวสำหน่อย ชัว
ประมาณ55 ปี
55 ปีซ้ำคนเอา
แต่ว่าสวยครับ
ซ้ำคนเอา <laughs> สวยสวยแต่ขอบ มาลุงเดี๋ยวผมขึ้นตัดให้เอง ขึ้นให้เองห้างนี่ ลุงกะครับมันมีหอยแมงอันนั้นที่มากินมันเห็นบ่ไหมนั่นแมงที่มากินมัน
อ๋อ ครับผม มาดูพี่น้องครับมาเมืองด้วยกัน นะครับ ให้ดินทินสารเป็นผู้ขึ้น นะครับเป็นคนขึ้น
สายขึ้นครับ
นะครับสายขึ้นพี่น้องสายขึ้นครับว่าเป็นสายลงครับผม มึงพี่น้องมึง พี่น้อง
ชัด
อุ้ย
ชัดบ่ชัด
ไม่เท่าไหร่นะครับพี่น้องเดี๋ยวชั้นล่างก่อนผมเอาเลยครับพี่น้อง อุ้ยความกว้างประมาณ2 ศอก
2 ศอก2 วา
2 ศอก2 วาพี่น้อง นะครับ
ผมตัดได้เลยครับพี่ เอาเลยบอลุง
เอาไปเลย
เอาเลยปะ
ยาวเลยยาวเลย
3 2 1
อย่าหลุดมือเด้อ
เมื่อบ่มีรถขับรถครับ
ปึ๊บพี่น้อง
เบิ่งนี่ครับ
น้องมึง
จะเอ
เจ้าเอ๋พี่น้องผม โอ้ย
คัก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 
คัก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 
2 1
เอาพี่น้อง
ไป
นี่ครับผม
นี่
นี่ครับผม
หลังจากที่ตัดมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
หลังจากที่เอาลงมาจากต้นไม้แล้ว
ใส่ผู้ใดขึ้น
ไอเดียที่สารเนี่ยพวกเขินพี่น้องเปลี่ยนกัน
ใส่มือกล่องใส่มือกล่องขึ้นครับ
ใส่เมื่อกองขึ้นครับผม อย่าเพิ่งเลือดคลิปนี้นะครับดูให้จบก่อนนะครับผม
ดูให้จบว่าจะต่อตาลุงหรือเปล่า
ว่ามันจะเอายังไงกับผมนี่
โอ้ยหัวหน้านะ
พี่น้องครับผม
คักแน่เลย เฮ้ย เป็นตาย่านเป็นตาขา
เอามือ
เฮ้ย
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ40 เซนติเมตรนะครับผม
เส้นผ่าศูนย์กลาง หัวหน้าซ้ำแขนบ่ลุง
มันน้ำซ้ำหลังเรือดำน้ำพี่น้อง
เอ้ยพอถึงเรือดำน้ำไปแล้วครับพอถึงห้ำเจ้าของซะไป
เนาะ เรือดำน้ำ โอ้พี่น้อง
นี่คักเถอะวะ
พี่น้องนัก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 
นักค้ำคือนักเมียม
นักนะครับ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยหัวหน้าไหม
พี่น้องเอ้ย
ไง ไงไรจนบอกว่าออกครับ
นี่หลายจะว่า บ่บอกครับผม
บอกว่าออกหิวน้ำครับกากระลักขนมครับ
พี่น้องเอ้ยเอาขนมห่อขนมมา2 ถุง กากินเบิด
เรากินฮอดเมี่ยม
เมี่ยมก็หายไปห้างหนึ่ง ขนมก็เฮียไป2 ถุงพี่น้องกาครับกา
ยุกกะ มากลางทงกลางทาสเบียงหมด
คดีไปแจ้งความกับกาจะที่ไปจับตัวไหนพี่น้อง
คือกันหมด
มันคือกันเหมือน
<laughs> แยกหนาบ่ออก
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เป็นสันเป็นสันเด้อ เอาลิ้นเลี้ยออกเปียงล่ะผมว่า เอออะไรแน่มันชอบ
นี่ครับพี่น้อง น้ำถือว่าโอเคบ่
โอเคครับ
โอเคนะครับผมนี่ ครับ
น้ำเต็มครับ
ที่สามนี่ตัวมีมพี่น้อง ว่าเป็นเพิง
อันนี้ส่งในทั่วประเทศเลยครับสามารถโทรติดต่อสั่ง
ครับ 0890475872พี่น้องนี่ครับ
สมชายหลักสนามครับ
ผมใจหลักสนามนะครับ
โทรมาบอกคนว่าซื้อเมี่ยมครับซื้อเมี่ยมส่งในทั่วประเทศครับ
เสื้อเมี่ยมครับส่งทั่วประเทศไทย
แต่ว่าน้ำเพิงน้ำเมี่ยมไม่มีขายครับเพราะว่าได้บีบน้ำขายเป็นลังขายเป็นลัง
พี่น้อง ผมไม่ได้บีบน้ำขายนะครับ ผมขายเป็นหังเลยครับยกหังไปเลยพี่น้องได้กินตัวอ่อนตัวแก่น้ำ
ใช่แล้ว
นี่นะครับผม
ถามว่ามากินกับตาโตอ่อนเข็มก็ได้กินแต่น้ำ
เอาเทียมพี่น้องหรือว่าเสียวใต้น้ำเสียวใต้หัวน้ำพี่น้อง
ก็บ่ได้ว่า
บอกมาครับบอกมาเอาแต่หัวน้ำเด้อว่าดังจะเอาไว้ซะพี่น้อง
ได้คือกัน
ได้ควรกูเนี่ยพี่น้อง
ใครจะได้คนเสือดำๆนี่ซื้อได้บ่นี่
ได้ครับได้โอ้ได้บ่เนาะนี่เนาะ
เท่าใด <laughs>
ไม่ใช่ลอยใบขายดอก
เมียเพิ่นบ่ให้ขายเพิ่นว่าเมียเพิ่นแพง
ตัวเงินตัวทองเพิ่นว่า
เพิ่นว่าอันนี้ก็น้ำดีอยู่เมียเพิ่นบ่ขาย
เพิ่นว่าตัวเงินตัวทองเว้ย มาหาว่าข่อยเป็นตัวเงินตัวทองมาตัวเหี้ยต้น
<laughs> ไปครับ
เดี๋ยวนะครับผม
ยังมา ปิด ปิดคลิปครับปิดคลิป
พี่น้องครับฝากนะครับคือเอาพี่น้องช่องไอดีทินิสานช่องสมชายคนร้อยเอ็ดพี่น้อง ขอบคุณ FC ทั่วประเทศไทยนะครับที่ให้เกียรติของเมืองช่องเล็กๆของพวกผมนะครับผมจะช่องไม่ใหญ่แต่ว่าก็ นะครับทำชีพทำช่องด้วยใจอันบริสุทธิ์ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับข้อเห็นพี่น้องครับผม
สวัสดีครับ